สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Minecraft นะครับ วันนี้จะมาเล่น Survival กัน อยู่นี่นี่เอง พอดีสร้างโลกเยอะไปหน่อย ลืมละ ใช่ คราวที่เราต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมลืมปรับอันนี้ เราจะไม่ เราต้องปรับเป็นไอ้นี่ดิ ปานกลาง โอ้ มาถึงก็ creeper แล้ว ให้ตายเหอะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันแย่มากเลยอ่ะ นายรู้เปล่า เราว่าเราไอ้นี่เดี๋ยว เราจะปลูกผงโกโก้นะฮะ เอาเวรกรรม ทำไมเอาขวาน โอ้ กูไม่มีขวานอีก เอาเข้าไป ปลูกได้ปะวะ ลองเนี่ยปลูกข้างๆจะได้ไหม โอ้ให้ตาย ผงโกโก้ไม่ต้องซ้ำเลย จะได้ปะ ฮะ ได้ด้วย โคตรเฟี้ยวเลย อ้อ โอ้ย อย่างนี้เราก็ไม่ต้องแก้ละ ก็จะประมาณนี้ อันนี้ได้ไหม ด้านบนนะ ด้านบนไม่ได้ เฮ้ย มึงโตเร็วไปไหม โอเค งั้นเราก็เก็บของโกโก้ไปนะฮะ เอาพายออกมาก่อนนะฮะ เราจะต้องใจนะครับ ไอ้เหี้ย creeper เอาครับ เอายังไงดี เราจะใจแข็งสู้ดีไหม ก็อย่างนี้ล่ะ มา พกดาบไปเล่มนึง ถ้าเราตายทีนี่จบแล้วนะเนี่ย เฮ้ยเจ้า อย่าเข้ามาด้วย อย่าเข้ามาด้วย เหี้ยเสียวตูดมากเลย ตายเหอะ อีกอันนึง อีกอันนึง เข้าบ้าน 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 I'm sorry เฮ้ย ผมโกโก้ตาย โตเร็วไปละ พอโตแล้วเก็บเลยนะฮะ ปั๊บ ปั๊บ หน้า เป็นไงล่ะ แล้วก็ปลูกใหม่ ไอ้คุกกี้มันทำไงนะ ลืมละ เนื้อเราเก็บไปก่อนนะฮะ เอาละ เอาไปบูดีไหม เฮ้ย creeper ตกเว้ย อย่างนี้ไปเก็บเวลเลย โอ้ย มา เข้ามาด้วย รู้ไหมว่ากูกลัวเนี่ย ต้องฆ่า creeper ตอนอยู่ในน้ำนะฮะ แล้วมันจะไม่ระเบิด ฟุลโลดาไอ้มึงอย่าเพิ่งขึ้นมา มึงอย่าเพิ่งขึ้นมา อ้าย fuck โอเคนะฮะ มันสุดท้ายเราฆ่ามันได้นะฮะ กลัวแทบตายนะ โอเคนะฮะ โอ้ skeleton เรายังไม่มีธนูนะฮะ เราอย่าเพิ่งไปบู๊กับมันนะฮะ รู้สึกว่าเราก็ได้หินมาเยอะพอสมควรนะฮะ ครับดาบแม่งเลย เวรกรรม ลืมเอาแท่งสติ๊กมาอีก เฮ้ย โอเคนะฮะ เฮ้ย เราเผาถ่านอยู่นี่หว่า เพราะงั้นเราก็เก็บไม้ไปนะฮะ แต่เราอยากได้เนื้อ แค่นี้เอง เฮ้ย อย่าเพิ่งเอาดาบทุบ เพิ่งของ เพิ่งของ ฮึบ เนี่ย พูดถึงผงโกโก้นะ โตเร็วดีนะครับเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ทอชมาอันหนึ่ง แต่พอหรือเปล่านะ ตึงตึง โอ้ แม่งมี8อันเอง เฮ้ย แล้วก็พวนไป เราทำอะไรดี เราพวน เอานี่เดี๋ยว เอามาสิ แล้วก็ อันหนึ่ง เราจะทำเป็นไม้เนี่ย สติ๊กนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ อ้าว เฮ้ย เธอมีเยอะจังวะ เพิ่งฮะ ปึ๊บปึ๊บ มาละ นี่ครับ มันจะเหลือ4ใช่ไหม แล้วก็เอามา4อัน ครับเป็นทอช ระหว่างนี้เราก็รอให้มันเช้านะฮะ เราจะได้ออกไปดัน ไม่ใช่ดันสิต้องเรียกว่าเหมือง เฮ้ย Enderman โอ้ I'm sorry เราก็คงจะต้องอยู่ในบ้านก่อนนะ ขนแกะก็ไม่มี ทำไงดี โอ้ยติด เฮ้ย ไอ้นี่มัน เดินผ่านไม่ได้นะเนี่ยเพิ่งรู้ อะไรตะแวดมา จะเพิ่งมาสนใจนะฮะ เสียงซอมบี้น่ากลัวมาก ช่วงนี้เราไม่ค่อยอยากโบนะ ยังเท่ไม่พอ มาดีไม่ดีเลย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  I'm sorry I'm กลัวแล้ว I am ขอโทษ โหเสียงโคตรน่ากลัวเลย จะขึ้นมาแล้วเว้ย กูกลัวหน่อยจะขึ้นมา เดี๋ยวไม่ใช่โผล่ข้าง นั่นไง เดี๋ยวไม่ใช่เดินมาปุ๊บโผล่ด้านหน้านี่ตายนะ เย้จะช้าแล้ว มองซ้ายมองขวานะ ดี ข้ามแม่น้ำ เสียงมันจอมจอมจอมอยู่ เสียงมันอยู่แถวนี้อะ ลองดูนะครับว่ามันเช้าสนิทหรือยัง ถ้าเช้าจริงๆแล้วซอมบี้ เอ้ย เหี้ย ฝนตก เวรกรรมแล้ว โอ้ อะไรอ่ะ โห แล้ว Enderman ก็อยู่ โอ้ แล้วจะไปเหมืองไงเนี่ย เฮ้ย อะไรมองด้วย เฮ้ย Enderman หาย เฮ้ย ใช่แม่งมาโผล่ที่บ้าน จะออกไปเลยดีไหม เฮ้ย งำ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  โอ้ รสชาติเหมือนไก่เลย ไม่ใช่ละ ไหนๆก็ไหนๆ เอ้ย เห็นอย่างนี้แล้วไม่อยากออกเลย โยโยโย่ what's up โยโย่ อ้าแม่งเห็นแล้วเวรกรรม เรารู้ว่านายกลัวน้ำนะ เรารู้ว่านายกลัวน้ำ ดังนั้นนายจะไม่เข้ามาหาเราได้เด็ดขาด เพราะนายกลัวน้ำ แบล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  เข้ามาหาสิ แม่ง กลัวเลยเป็นไงล่ะ Enderman นะฮะ มันก็จะกลัวน้ำนะฮะ ส่วน Creeper ก็กลัวแมว ส่วนไอ้ซอมบี้กับ skeleton ยังไม่รู้นะฮะ สงสัยมันกลัวแดด แบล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  เออแบลแบลแบลมาดิ มาดิ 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 แบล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  มาหาสิ เอ้ยโยโยโย่ อ้าว มัวแต่อ้าปาก มาดิ มาดิ กลัวแม่งวาร์ปเข้ามาวะ เออ อย่าทำหนูเลย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย โห แม่ง ตกใจ นั่นไง แม่งวาร์ปละ แม่งฉลาดมากเลยพวกนี้ โห แล้วเมื่อกี้ต้นไม้ก็ โอ้โห โตซะตกใจหมดเลย โอเคนะฮะ โคโคนัทแล้วก็ ใช้ได้ละ โห กะจะไปตะลุยดัน เจอ Enderman ทีไม่อยากออกเลย อึ๊บ เออ แล้วไอ้คุกกี้นี่มัน ต้องใช้นมด้วยนี่ใช่ไหม เฮ้ย เช้าแล้ว ไหนๆก็ไหนๆไปตะลุยดันละ เอ๊ะ ดันมันอยู่ไหนวะ นี่ปะ ลืมแล้วไง หลงทางทำไงเนี่ย รู้สึกข้าเห็นอะไรเขียวๆตรงนี้นะฮะ เฮ้ย น่ารักจังเลย โอ้ย โดนสะเก็ด แล้วด้านมันอยู่ไหนอ่ะ นั่นปะ เอ้ย ช่างมันนะฮะ ไหนๆก็ไหนๆ ไปตรงนู้นเลย ถ้าใช่ก็ดีนะ โอ้แม่งฝนตก โอ้ย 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 I'm sorry I'm ขอโทษโอ้ยแม่งมีสปาวแน่เลย I'm sorry I'm sorry แม่งมีสปาวชัวร์ แม่ง ออกมาเจอทีทั้ง2ตัว สปาวอย่างมากมันก็ออกมา3ตัว แต่นี่มันเจอพร้อมกันทั้ง2ตัว ตายแน่ ตายแน่ เฮ้ย โตแล้ว จำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะ ตาม จำไม่ผิดมันก็ต้องอยู่แถวนี้ดิใช่ปะ เนี่ย มันก็น่าจะอยู่ตรงนี้ใช่ปะ มาเลยแมงมุม บุ้ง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 ยะละไนกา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  เฮ้ย ไปเก็บขนแกะก่อน เอ้ย ไปเก็บใยแมงมุมก่อน แล้วเดี๋ยวเอามาทำเป็นไอ้นี่ได้ ให้นะขนแกะ ก็มี4อัน เอามาทำเป็นขนแกะ ใยแมงมุมแม่ง เอามาทำเป็นไอ้นี่ด้วยขนแกะ โคตรเฮลนะ โคตรล็อกนะ ค่าประสบการณ์นะฮะ เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้จริงๆ เห็นเขาประกาศทางเว็บบอกว่าค่าประสบการณ์เลเวล1ก็จะได้ เลื่อนมันก็จะเพิ่มมา 1% นะฮะ ไม่รู้มันจะบวกมาทำหาอะไร เอ้ย โอ้โห ก็ใช้อันนี้ อันที่ถูกใช้แล้ว อ๋อ เวรกรรม งั้นเราก็ ไอ้ fuck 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 แม่งเกือบตาย เกือบตายอะ แม่งโคตรโหดเลย ยอมแพ้ฮะ แม่งเกือบตาย เฮ้ย ขุดไปมันจะหล่นลงมาไหม ต้องคอยระแวงเลย อ๋ออ๋อ เวรกรรมน้ำไม่เสถียร เราเป็นคนที่ชอบทำน้ำให้มันเสถียรกันนะฮะ เราจะต้องค่อยๆกันเป็นทีละขั้นตอน นี่นะฮะ มันก็จะประมาณนี้ ปุ๊บ อ้าวเวนทำไมวะเนี่ย แล้วทีมันต้องเสถียรดีทำไมวะ ช่างแม่งไม่ทำละขี้เกียจละ ฮ่าฮ่า มันไม่จังเลยเดี๋ยวมันเกิดปักไฟก่อน โผล่ที่เดิมนะฮะ แล้วเราจะขุดมาเพื่ออะไรเนี่ย ไม่ใช่ดันนี้อ่ะ แล้วมันดันไหนอ่ะ ตกใจนะว่าเจอสเกลิตัน มันดันมันอยู่ไหนวะ ไม่กล้าออกไปไกล แต่กลับบ้านไม่ถูก เฮ้ย เวลาอย่างนี้วิธีแก้ เอาเวรกรรม ยังไม่พูดเลย ก็ถ้าเจอแบบอย่างนี้นะฮะ ก็ ใช้ไปแล้วครับ ทอดปักหรือไม่ก็เดินเข้าไปหา แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งคอมผมเป็นบ่อยมาก มันดันมันอยู่ไหนยังไม่ใช่ดันสิ มันต้องเรียกว่าเหมือง จำไม่ได้แล้วอ่ะ โถ่เว้ย แล้วก่อนหน้านี้เราก็บอกอะไรนะ จะไปเอาวัวมา แล้วปรากฏว่ามันอยู่ไหนเนี่ย ลืมหมดละ จ้อ ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด เรามีไอ้นี่อยู่นี่ว่ะ ขอสักอันหนึ่งแล้วกัน ปั๊บ ขี้เกียจรอแล้วนะฮะ ที่จะได้มา2อัน ปั๊บ ปั๊บ โชะ โชะ โชโช ขาดอันเดียว โอ้โกโก้นัทเต็มเลย โกโก้นัท เย่ มีมาเพิ่มตั้ง12อันเนี่ย โอ้แม่งเมล็ดโกโก้เยอะไปแล้ว เก็บเก็บเก็บพอพอพอ 64อัน เยอะ <laughs> เยอะเกินไปแล้ว62 60 66เนี่ยโอ้เลขสวยด้วยนะเนี่ย ตบไม้ครับตบไม้ โอเค เอาอันนี้มาแล้วเดี๋ยว ประมาณนี้ได้ เอาถ่านก่อนนะฮะ ช่วงนี้ต้องผลิตถ่านแล้ว มันก็จะมืดอีกแล้วนะฮะ พระจันทร์ขึ้นแล้ว งั้นก็ ยังดีกว่าเนาะ ต้องหาอะไรทำอีกสักนิดนึง creeper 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 skeleton อยู่ในนั้น ไม่รู้ว่าดันอยู่ไหนอะลืมแล้ว เดี๋ยวต้องไปตรวจคลิปใหม่ แฮ่แฮ่แฮ่ มันน่าจะมีนาฬิกาของ Minecraft นะครับเนี่ย หรือว่าเราจะขุดลงไปตรงนี้ดีครับ แต่มันก็ต้องมาเหนื่อยเราอีก ต้องเสียไอ้นี่อะไรบันได ต้องทำมาเป็นบันไดลิง แม่ง ได้เท่าไหนเท่านั้นแล้วกันนะ ปุ๊บ ได้มา8อันนะฮะ เอ๊ะ ทำไมเราได้ค่าประสบการณ์ด้วยเนี่ย บากไปก็ไม่ได้ช่วยเลย แต่มาดูบ้านมืดๆเนาะ ใช่ปะนั่นไงมันมืดตรงนี้ ปักตรงนี้บ้างเลย นี่ก็ ตรงนี้ไม่มืดนะฮะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ